เรามาไล่คำถามเลย
คำถาม
นี่เป็นช่วงตอบคำถามให้กับท่านผู้กรุณาส่งคำถามเข้ามา คุณเปรมฤทัยนะ แนะนำกล้องราคาเริ่มต้นมือถือก็ได้ที่ราคาไม่แพง
ครับ
เอาอุ๋ย ขยายความได้เลย
ต้องอยู่ที่ว่าเราจะทำอะไรครับ ถ้าเราจะถ่ายสต็อกเนี่ย มันต้องได้มาตรฐานตามที่เว็บสต็อกเขากำหนด เราไปใช้มือถือแบบบางทีมันอาจจะไม่ผ่าน เพราะว่าคุณภาพของวิดีโอเราเนี่ยถ่ายมาแล้วมันอาจจะเป็นแบบพิกเซลไม่ละเอียดพอหรืออะไรเงี้ยครับ คือมันต้องลองลุ้นนะครับ ถ้าเป็นมือถือส่งบางทีก็ผ่าน
เออ
หรือบางทีมันก็ไม่ผ่านมันตอบไม่ได้ สมมุติเราใช้กล้องที่ ที่ได้มาตรฐานแล้วคุณภาพแล้วเนี่ย อย่างที่ผมเคยใช้มาเนี่ย จี เอ็กซ์ แปดห้า เนี่ย เพราะว่าผมเคยใช้มาก่อน แล้วส่งมัน
อ่าฮะ
มันก็ผ่านได้คุณภาพ อา
อ๋อ ไอตัวเนี้ยพี่ดูอยู่ทั้งสองตัวเลยทั้ง จี เอ็กซ์ แปดห้า แล้วก็ เอ หกพันห้า เนี่ย <laughs> อยู่ใน list ของพี่เลย
ครับ
<laughs> มันเหมือนกับว่าเราจะเคยเห็นภาพของการที่มีมืออาชีพเนี่ยมาใช้อุปกรณ์ที่เป็นแค่โทรศัพท์สามารถที่จะสร้างงานที่แบบงามๆออกมาได้
ครับ
แต่ในมุมมองของพี่ในฐานะที่พี่เป็นคนทำโฆษณาเนี่ยนะ พี่คิดว่าเหตุการณ์นั้นเนี่ยก็คล้ายกับการที่เราเอาไมเคิลจอร์แดนมาใส่รองเท้ายี่ห้อนันยางอ่ะ
ครับ
พี่เชื่อมากเลยว่าคนที่เป็นมืออาชีพแล้วใช้กล้องโทรศัพท์แล้วสร้างงานออกมาได้ดีอ่ะ เขาจะต้องรู้ว่าไอ้ตัวเนี้ยถ้าแสงเยอะเนี่ยดี
ครับ
มันจะมี detail ที่มันเป็นรายละเอียดของมันอยู่
ใช่ครับ
เพราะว่าพี่เคยเห็นกองใหญ่เนี่ยที่ใช้ iPhone ในการถ่าย เอ็ม วี แบบ feel ฮอลลีวูดอะ
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดใครเคยเห็นเนี่ยจะเห็นเลยว่าเขาไม่ได้เอามือมาถือธรรมดา โหแม่ง rig rig อะไรไม่รู้แม่งแบบโคตรอลังการ
ใช่ ครับ Rig แบบ อลังการ
ใช่ คือเหมือนกับว่าเขาพยายาม set up อุปกรณ์แวดล้อมเนี่ยให้มันดีที่สุดน่ะเพื่อจะดันศักยภาพให้เห็นว่าเนี่ยเขาสามารถใช้ไอ้แค่นี้ได้นะ แต่ไม่ใช่แปลว่าสิ่งเนี้ยคนทั่วไปธรรมดาสามัญน่ะจะทำแล้วมันจะได้ผลแบบเขา
อันนี้มันเป็นเครื่องมือใช่ไหมครับ คือถ้าเราเรียนรู้ว่าเครื่องมือตัวเนี้ยมันเหมาะกับงานประเภทไหน
อืม
อย่างถ้ามือถือทั่วไปอย่างเงี้ย เราก็มาถ่ายคลิปไปลงยูทูบ อะไรอย่างเงี้ยได้ เพราะว่ายูทูบอะเขาเน้นที่คอนเทนต์เนื้อหาถูกไหมครับควอลิตี
อ่าใช่ใช่
ก็อาจจะให้ภาพสวย ก็เราก็ต้องไปดูเรื่องแสงแล้ว อันเนี้ยมันเป็น มันเป็นเรื่องของรายละเอียด เป็นเรื่องของที่มืออาชีพอะครับเขาผ่านมาแล้ว
เออ
เขาจะรู้แล้วว่าไอ้ตัวเนี้ยมันศักยภาพเท่านี้นะ ใช่ไหมครับ ไปถ่ายตรงนู้นได้
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่เลยแบบเราใช้โทรศัพท์ทำ YouTube ทำอะไรพวกนี้มันได้เพราะว่ามันไม่ใช่
ครับ
priority ที่หนึ่ง
ใช่ครับๆ
แต่พอเราจะมาพูดถึงการทำภาพเพื่อขายเนี่ยมันแปลว่าเราเอาคุณภาพเนี่ยวางไว้ข้างบนสุดเคลียร์ถือว่าได้ความรู้มากพี่ก็ได้ด้วยเอ๊ะคุณคนข้างบนนี่เราต้องสนใจป่ะ
ใช่ครับ
ต้องเริ่มจากการเป็นเพื่อนก่อนนะครับเนี่ย
<chuckles>
แล้วใครใครไปคอมเมนต์ไม่รู้เนี่ยเพื่อนผมรักคุณครับ
เออ อันนี้เป็น <laughs>
เดี๋ยวเอางี้ไปเพจของอุ๋ยก่อน
ก็จะมีถามเรื่องกล้องเหมือนกันครับ
มันยังไงอะลองไปอ่านคำถามจะได้แบบเป๊ะๆเลยคุณวุฒิโรจน์แล้วกัน
ครับ แนะนำกล้องสำหรับขั้นเริ่มต้น ผมเลยอยากแนะนำให้เราไปใช้กล้องมือสองอะครับ ยังไม่อยากให้ซื้อเป็นกล้องที่แบบเป็นมือหนึ่งอะครับ เพราะว่ามันอาจจะลงทุนสูงไป แล้วก็บางทีเนี่ยถ้าเราทำแล้วเนี่ยเราไม่ได้แบบไม่ชอบจริง ๆ อะ ทุกสิ่งทุกอย่างครับ คือด้านเนี้ยหรือด้านอะไรแล้วแต่เนี่ย ถ้าเราลงมือทำไปแล้วสักพักหนึ่งมันจะรู้ว่าเราชอบหรือเปล่า
อื
พอชอบแล้วมันจะเกิดการทำอย่างต่อเนื่องใช่ไหมครับ
อืม
ถ้าทำต่อเนื่องมันก็จะเห็นผล
อ่าฮะ
ผมก็เลยอยากให้ให้เอามาลองก่อน โดยที่เป็นราคาที่เริ่มต้นแล้วก็ได้มาตรฐานตามที่เว็บต้องการด้วยอ่าเพราะว่าไอ้ตัวกล้องที่ผมแนะนำเนี่ยมันถ่ายภาพได้ละเอียดทั้งไฟล์วิดีโอก็ได้มาตรฐานถ่ายภาพหมายที่ผมหมายถึงเนี่ยคือไปถ่าย Time Lapse ครับถ่ายเมฆเคลื่อนหรืออะไรเงี้ยไฟล์ของภาพมันจะละเอียดโอเคเลย
ของคุณวุฒิโรจน์เนี่ยอุ๋ยก็ยังคงตอบว่า จี แปดห้า ฮะ
ใช่ครับผมว่ายังเน้นกล้องตัวเดิมผมยืนยันได้ว่ามันส่งผ่าน
อ่า ในกรณีที่หลายๆท่านเนี่ย
ใช่ครับ
เขาอาจจะเป็นคนที่กำลังมองหาอุปกรณ์อยู่พอดีเขาอาจจะอยากได้กล้องเนี่ยใหม่ๆแบบซื้อมาใหม่ๆเนี่ยเพื่อเอาไปใช้อยู่แล้ว
อืม อ๋อครับ
เผอิญมาเห็นว่าเฮ้ยมันทำอย่างนี้ได้เหรอถ้าเป็นเคสแบบนั้นเนี่ยจะแนะนำเป็นรุ่นไหนจะยังเป็นรุ่นแบบประมาณนี้หรือว่าจะไปรุ่นไหนไม่จำกัดงบแต่เป็นกล้องที่อุ๋ยคิดว่าใช้ได้ดี
ครับ อ๋อ สำหรับผมนะครับถ้าเรามีงบเนี่ยผมว่าเราควรเน้นไปที่ตอนนี้ก็ต้องเป็นถ่าย โฟร์ เค ได้แล้วเพราะว่าเวลาเราส่งไปตามเว็บต่างๆเนี่ยถ้าเราได้ไฟล์ที่เป็นแบบขนาดใหญ่ โฟร์ เค นะครับสามารถแบบให้ลูกค้าเลือกทางเลือกของเราได้เยอะถูกไหมครับถ้าเราส่งไปแค่แบบ Full เอช ดี อย่างเงี้ยเฮ้ยก็ขนาดเล็กอะราคามันก็จะแตกต่างกันอีกที่แนะนำเนี่ยก็จะเป็นกล้องที่สามารถถ่ายได้ทั้งแบบ slow ที่ได้ frame rate เยอะๆหน่อยอะไรเงี้ยครับ
เออ
ทีนี้เราก็ลองไปเปรียบเทียบงบประมาณนะครับราคาของ body ของยี่ห้อแบบ Panasonic อะ
ฮะ
กับ Sony อย่างเงี้ยเราลองเปรียบเทียบดูว่าเฮ้ยกล้องเนี่ยสเปคมันเท่ากันเลยได้มาตรฐานเท่ากันเลยนะ
อืมอืม
แต่ว่าราคามันต่างกันเยอะเราจะลดทอนราคาของของตัวเนี้ยเพื่อไปซื้อเลนส์เพิ่ม
อืม
ดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยครับนั่นแหละครับ
อ่า
ตอนที่ผมทำตอนแรกผมก็เปรียบเทียบอย่างเงี้ยเฮ้ยสมมุติถ้าผมซื้อของค่ายเนี้ยเราได้ body แบบนี้เลยแต่ว่าอาจจะลดทอนเรื่องไฟล์ภาพไม่ต้องแบบละเอียดยิบเลยแทนแต่ว่าถ่ายวิดีโอเนี่ยมันคุณภาพมากกว่าเงี้ยผมจะลดทอนตรงนี้แล้วก็ไปซื้อแบบเลนส์เพิ่มอาจจะไปซื้อเลนส์ที่มันเป็นแบบเลนส์ tele ไว้ซูมเราไปเที่ยวแล้วเราอยากเฮ้ยเจอนกตัวเนี้ยไปถ่ายนกอะไรเงี้ยได้
เออเออ
แทนนะครับเพิ่มความหลากหลายของงานเราได้แทน
คือจริงๆประเด็นเรื่องพวก โฟร์ เค พวกหรือสเปคกล้องเนี่ยเราเนี่ยไม่ได้รู้จักอุปกรณ์เยอะเท่ากับอีกหลายๆท่านถ้าอยากจะรู้เยอะต้องไปดูพี่หาวนู่นอย่างอุ๋ยเนี่ยคือคนที่ทำวิดีโอขายขายจริงจังเอาเงินจริงจัง
ครับ ครับ ครับ
คำแนะนำของอุ๋ยอ่ะพี่ว่ามันมีประโยชน์ในมุมว่าถ้าจะมาทำงานลักษณะนี้
<chuckles>
โฟร์ เค เนี่ยช่วยเพิ่มโอกาส Slow-mo เนี่ยช่วยเพิ่มโอกาสพี่ว่าแม่งเหลือไม่กี่ยี่ห้อแล้วแหละ
ครับ สมมุติถ้าแบบพี่พรมี
เออ
Canon ใช่ไหมครับมันเน้นเรื่องภาพใช่ไหมครับ พี่พรก็ถ่ายอะไรที่มันเป็นแบบ Time Lapse เน้นตรงนั้นแทนถูกไหมครับเพราะศักยภาพของภาพเนี่ยมันมันละเอียดมากความสวยของพี่พรก็จะเป็นเรื่องเรื่องวิดีโอ Time Lapse
กล้องพี่มันทำแลบได้
ของอะไรเงี้ย
โฟร์ เค นะ
ภาพเนี่ยกล้องอย่างอ่า จี เอส ห้า ผมเนี่ยสู้ไม่ได้แน่นอน ถ้าเรื่องภาพ
อ๋อ
Time Lapse
แสดงว่า คนที่ทำ VDO stock ถ้าเกิดวันนี้เรายกตัวอย่างว่าจากประสบการณ์ของอุ๋ยเนี่ย อุ๋ยจะมีเป็นเหมือนไบเบิลของอุ๋ยว่าสเปคอย่างนี้นะ อย่างนี้เหมาะกับแบบนี้ อย่างนี้เหมาะกับแบบนี้ อย่างนี้ก็เหมาะกับแบบนี้
ใช่ครับ
เป็นมุมมองให้คนที่เขาอยากจะดูอย่างอื่นนอกจากสเปคอ่ะ เขาอยากทำอย่างนี้ เขาอยากทำอย่างนี้ เขาจะได้ใช้อย่างนี้
ครับ
มันน่าจะ work อะไรเงี้ย
อีกคำถามก็เป็นแบบตัดต่อในโปรแกรมอะไร ถ้าผมตัดต่อเนี่ย ถ้าคลิปวิดีโอมันไม่ยาวมากอะ ผมก็ยังยืนยันทำอยู่ที่ After Effects ครับ แต่ถ้าอันไหนที่เป็นวิดีโอที่มันยาวแล้วเนี่ย ผมจะไปใช้ DaVinci ครับ ครับ
DaVinci Resolve เนี่ยเป็นคลิปที่พี่ทำใน YouTube แล้วมีคนดูเยอะมากที่สุดในช่อง
อา
Right CG เลยเอ่อถามคำถามหรือว่าแลกเปลี่ยนกันกับความรู้ในด้านพวกนี้ท่านพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลย อันนี้มาจากทาง inbox ของเพจ เดี๋ยวพี่เปิดในโทรศัพท์แล้วกันนะ
อ๋อ
ในโทรศัพท์พี่เนี่ย
ครับผม
คำถามใน skill-51 เนี่ยก็คือมีอาจารย์ท่านหนึ่ง เขาทำ ทรี ดี เป็น แต่ว่าเขากำลังคิดอยู่ว่าเขาจะเรียนเสริมเนี่ยกับ After Effects หรือว่าเขาจะไปเรียนพวก ซี โฟร์ ดี ซึ่งทำ motion ที่เป็น ทรี ดี เรียนพวกมายาอย่างเงี้ย อันไหนมันจะเหมาะกว่ากัน อยากจะให้อุ๋ยอธิบายตรงนี้หน่อยเรื่องเกี่ยวกับ process การทำงานนะที่เราคุยกันนะเมื่อวานนะ
ถ้าเรามีความเชี่ยวชาญอยู่อย่างใดอย่างหนึ่งแล้วเนี่ย เชี่ยวชาญด้านการปั้นโมเดลอะไรอย่างเงี้ยครับ พอมีประสบการณ์อยู่แล้วเนี่ย แล้วเราอยากจะไปเรียนรู้โปรแกรมอย่างอื่น ผมว่าต้องมองว่าไอ้โปรแกรมนั้นน่ะมันสามารถเสริมเราให้มันผลิตผลงานออกมาได้เร็วหรือเปล่า ผมว่าผมผมมองตรงนั้นมากกว่าครับ ผมทำสต็อกใช่ไหม ผมก็ต้องแข่งกับคนอื่นเยอะมากเลยใช่ไหมครับ ผมก็ต้องพยายามผลิตผลงานอะไรก็ได้ที่แบบใช้เวลาน้อยแล้วผลิตออกมาได้ไวใช่ไหมครับ เนี่ยผมก็จะพยายามหาตรงเนี้ยให้มันลดขั้นตอนเราอะครับ คือผมจะไม่ไปปั้นโมเดลอะครับที่ที่ผมอะไม่ถนัดใช่ไหมครับ ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นอาจจะเป็นแบบไปหาตามเว็บที่เขามีแบบโมเดลขาย อาจจะมาทำเป็น motion มาปรับมุมกล้องหมุนนู่นนี่นั่นเปลี่ยนไป เน้นเรื่องที่มันเป็นเกี่ยวกับไอเดียครับ ถ้าเป็นแบบเทคโนโลยีเนี่ยเราสามารถแตกออกมาได้เป็นแบบ เอ ไอ Cyber Connection ใช่ไหมครับ อันนี้คือเราแตกออกมาแล้ว พอเราแตกมาเสร็จเนี่ยเราก็มาดูว่าเฮ้ยเราสามารถสร้างไอ้ตรงเนี้ยได้ยังไงบ้าง เน้นตรงนั้นมากกว่า
ที่พี่จับ keyword ได้นะหนึ่งคือ
ครับ
เราต้องแข่งกับคนอีกหลายคน เป็นมุมมองที่ตอนที่พี่ทำรูปสต็อกเนี่ยซึ่งพี่เพิ่งจะมีไม่กี่รูปเลยนะ พี่ไม่ไม่เคยคิดไปในมุมนี้เลยเว้ย ในตลาดเนี่ย
ครับ
มันแข่งกันเดือดขนาดไหนอะเราไม่รู้ไง
โอ้โฮ
คือถ้าเกิดเรายังไม่ได้ลงไปสูบเงินมาจริงๆอะเราจะไม่รู้ พี่ทำธุรกิจของพี่อย่างหนึ่งพี่จะเห็นเลยว่าตลาดเนี้ยเงินขนาดไหน และใครสูบไปบ้าง
ครับ
เบอร์หนึ่งคนเนี้ยคนนี้แม่งเจ๋งที่สุดในแนวเนี้ยคนนี้ทำอะไรอะคือพอเรามีความคิดแบบนั้นปุ๊บ
ครับ ครับ
มันจะทำให้ถึงแม้ว่าเราจะนั่งทำงาน work from home อยู่ที่บ้านเนี่ย แต่ว่าเราจะเหมือนอยู่ในสนามแข่งเราจะรู้ทันทีว่านอกจากเร็ว นอกจาก lean อย่างที่อุ๋ยบอกงานเน้น effective มากที่สุดเนี่ย งานแม่งต้องดีด้วย
ใช่ครับ
ต้องดีต้องเร็ว
ใช่ครับ
ซึ่งแต่ก่อนตอนที่เราทำงาน post production กันเนี่ย เร็วดี นี่มันคือมันเกือบจะได้ส้นตีนแล้วนะเว้ย เร็วดีถูกอีกอย่างหนึ่ง <laughs> อันนี้คือได้ส้นตีนแล้ว เวลาเราลงมาทำตรงเนี้ยอยู่ในตลาดโลกเนี่ย mindset ของเราเนี่ย เราก็จะต้องมองว่ามันต้องมุ่งไปทางนั้น แม่งต้องดีด้วย ต้องเร็วด้วย ดังนั้นหาเครื่องมือที่มันใช่อะ
ประหยัดเวลาของเราอะ
แนวคิดเนี้ยฟังดูเหมือนกับว่าเราต้องรู้จักเราก่อนเนอะพื้นฐานเราเนี่ยยังไง
มีความถนัดในด้านไหน
มันจะต้องมีบางอย่างที่เราต้องปล่อยหลวมๆไว้อย่างเช่นว่าตลาดเนี่ยคือเราจะไปวางงานของเราเนี่ยไว้เป็นแนวไหนดีให้อยู่ในตลาดเนี่ยให้เราโตได้ บางอย่างมันก็คือการต้องไปเรียนรู้ใช่ไหมต้องไปทดลองค่อยๆไปหาเวดังนั้นไอเดียเนี่ยมันก็เป็นงานหนึ่งที่เราอาจจะต้องค่อยๆเรียนรู้ไป
ครับ
เรื่องของตัวเราว่าเราชอบอะไรเนี่ยประเมินวิเคราะห์ตัวเองให้ดีแล้วในส่วนของ tool ที่จะต้องเรียนรู้เนี่ยอะไรที่เราเรียนรู้แล้วเอามาใช้ได้เร็วที่สุดอย่างนั้นใช่ไหม
เราไปทำ อ่า ปั้น model เนี่ยเราใช้เวลาตรงเนี้ยเยอะแล้วใช่ไหมครับ รายละเอียดตรงนี้เราเยอะแล้ว แล้วเราจะสมมุติจะ render ออกมาอย่างเงี้ย เราจะเลือกใช้ตัวไหนที่มันเร็ว ที่มันแบบประหยัดเวลากับเรา
อืม การทำงานในการทำสต็อกของอุ๋ยในทุกๆวันเนี่ยสมมุติว่ามี
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเวลาที่มากที่สุดเนี่ยอุ๋ยใช้ในการทำกระบวนการไหน
หาไอเดียครับมากที่สุดแล้ว
อ่าเรื่องนี้นะตอนแรกๆถ้าเราเพิ่งทำอ่ะเราจะยังไม่ค่อยเข้าใจเว้ยเพราะสมัยก่อนพี่ทำงานแอนิเมชันกับผู้กำกับคนนึงเป็นฝรั่งอะนะเขาเก่งมากเลย
ครับ ครับ
เขาจะบอกพี่เสมอเลยว่าเนี่ยเขาใช้เวลาแบบทั้งหมดของเขาเนี่ยในการหาในการคิดหาไอเดียการหา story ใหม่ๆอะไรเงี้ยตอนนั้นเราในฐานะคนทำงานคนนึงนั่งทำงานเรายังไม่เห็นว่าเฮ้ย process เนี้ยมันจำเป็นขนาดไหนเรานึกว่าการผลิตเนี่ยจำเป็นการผลิตคือสมมติว่าพี่จะมาปั้นเป็นบ้านอย่างเงี้ยพี่ก็ให้เวลาการปั้นเป็นบ้านอย่างเดียวแต่พอเราเข้าไปสู่ตลาดจริงๆที่จะต้องสร้างของมาขายให้กับคนอื่นเนี่ยเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดใช่ไหม
ครับ ถ้าเราไม่ให้เวลากับไอเดียพี่
อืม
งานของเรามันก็จะไม่โดดเด่น ไม่แตกต่าง ถูกไหมครับ มันก็จะเหมือนกับสิ่งที่เราทำเหมือนกับเขาอะ
อืม
พอแบบไม่ได้ดูอะมันจะจินตนาการเองอะ มันมองไม่ออกหรอกครับบางทีว่ามัน เฮ้ย มันสวยแล้วหรือยัง สมมุติเราขายอยู่เว็บนี้ใช่ไหมครับ เราก็มองแต่เว็บนี้เว็บเดียวอย่างเงี้ย มันก็แคบอะครับ
อืม
เราก็ต้องมองที่อื่นด้วย
อืม
มองหลาย ๆ ที่ ดูเสร็จก็ต้องมาวิเคราะห์ว่า
อืม
เฮ้ย รูปทรงแบบนี้นะที่เป็นแนวนี้ อะไรอย่างเงี้ยครับ สีแบบนี้นะที่เป็นแนวนี้ เฮ้ย อ๋อ อันนี้เขาชอบแบบนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้คน work from home ใช่ไหม เขาจะรู้สึกว่าการ work from home ทำให้เราเหมือนเหมือนไม่ได้อัปเดตไม่ได้เจอคนแล้วบางครั้งเราไม่ได้อยู่ในที่กรุงเทพแล้วเรามาทำธุรกิจอยู่ที่บ้านเราเราก็จะเจอแต่ตลาดแถวบ้านแล้วแต่พี่เองอ่ะไม่เคยรู้สึกอย่างนั้นเลยก็เพราะว่าเป็นเหตุผลที่อุ๋ยบอกคือพอเราทำงานอยู่ในออนไลน์แบบเนี้ยเหมือนเราต้องคิดเสมอว่าเรามองไปเนี่ยที่หน้าพี่เนี่ยไม่ใช่ป่านะมองไปปุ๊บเนี่ยเราเห็นเฮ้ยไอคนนี้มันสร้างงานนี้
ครับ
อยู่ที่บ้านมัน เรามองไปที่แบบนาตรงเนี้ย เราไปเห็นอีกคนนึงว่าเฮ้ยไอ้นั่นมันทำงานนี้อยู่ที่บ้านมัน มันเหมือนมันมองเห็นทะลุเข้าไปในอินเทอร์เน็ตอะว่าแบบเฮ้ยคู่แข่งเรานะเว้ยคนนั้นเขากำลังทำคนนี้เขากำลังทำนะ
ครับ ครับ
เอาสิเราต้องเอาซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับ เนี่ยมันจะเกิดเป็นแรงผลักดันน่ะ ผมก็ชอบนะเวลาเห็นแบบ เฮ้ย โอ้โฮ คนนู้นปั้น model ทรี ดี ได้แบบอย่างงั้นเลย อย่างเงี้ย แล้วผมรู้สึกฮึกเหิมอะพี่ แต่ผมก็มานั่งมองแล้วว่า เฮ้ย ไอ้จุดตรงเนี้ยมันเป็นจุดอ่อนของเรา model ทรี ดี ใช่ไหมครับ
เออ
ผมก็เลยกลายเป็นไปฟิตทำ ไปถ่าย ไปแบบทำ motion มันก็จะเกิดเป็นแรงผลักดันของผมว่า
อืม อ่า
เฮ้ย ไอ้ model ทรี ดี เราจุดตรงเนี้ยเราอ่อน แต่เราไปเสริมจุดที่เราแข็งต่อดีกว่า ไปทำต่อ
อ่ามันถูกต้องตามหลักของธุรกิจเสริมจุดแข็งอุ๋ยก็กลายเป็นว่าอุ๋ยก็ไปมี skill อีกอย่างหนึ่งซึ่งคนปั้นโมเดลเทพๆคนนั้นเขาอาจจะมองกลับมาที่อุ๋ยเขาอาจจะคิดว่าคนนี้มันทำตรงนี้แม่งโคตรเจ๋งเลยว่ะกูอยากทำได้มันเป็นอย่างนั้นเสมอนะดีดี
<chuckles> จริง ๆอยากพูดเรื่องก๊อบปี้งานด้วย เดี๋ยวเนี้ยครับ อย่างเหตุการณ์ที่เจอมาเลยเนี่ย คือพี่ ผ พี่ผมคนหนึ่งที่รู้จัก เขาออกแบบตัวอักษรขึ้นมาครับ อา แล้วเสร็จแล้วทีเนี้ยเขาก็ไป print screen ลงเสื้อ อะไรเงี้ยครับ เสร็จแล้วก็มีอยู่คนหนึ่งเนี่ย อยู่ดี ๆ ก็ไปเอา อักษรที่เขาออกแบบเนี่ยไปทำเสื้อผลิตเลย
อ่าฮะ
แล้วก็พี่ผมที่รู้จักเนี่ยก็ไปถามเขาว่า ทำไมถึงมาก๊อบปี้งานผม เขาก็ตอบกลับมาว่า ก็ไม่เห็นคุณเขียนแบบมาบอกเลย และสิ่งสำคัญเลยเนี่ย
อืม
เวลาเรามาทำเรื่องสต็อกเนี่ย คือเราดูแบบเนี้ยว่า เฮ้ย มันขายดีเนี่ย แล้วเราไปแบบไปก๊อบปี้เขา ไปแบบเอาให้มันเหมือนกับเขาเลยเนี่ย ลอง ลองคิดกลับกันนะ ถ้าเราโดนมั่ง อะไรเงี้ยครับ มันจะรู้สึกยังไง ใช่ไหมครับ ผมเลยมองว่าเราดูตรงงานของเขาเนี่ยที่มันขายดีอะ เพราะอะไร เราต้องมาดูแบบเจาะไปเลยทีละขั้นว่า เฮ้ย มันขายดีเพราะว่าคำของเขา คีย์ของเขาเนี่ยมัน มันเป็นแบบนี้นะ อะไรเงี้ย เราต้องไปดูตรงนั้นน่ะครับ สีเขาสวยแบบนี้ อะไรเงี้ย เราก็เอาสีให้มันเหมือนเขา มันต้องเป็นก๊อบแบบที่มีชั้นเชิง ถูกไหมครับ ดูเพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการทำงานขึ้นมา อันเนี้ยมันภูมิใจมากกว่า
อืม มีแนวคิดที่อธิบายเรื่องนี้ได้อยู่ก็คือว่าถ้า
ครับ
เราทำงานในงานที่เป็น field creative เนี่ยงานแบบที่อุ๋ยทำเนี่ยที่อุ๋ยสร้างเนี่ยการที่เราจะยั่งยืนได้เนี่ยหรือว่าปลูกต้นไม้กินผลเนี่ยต้องทำแบบที่อุ๋ยบอก
ครับ ครับ อื
แนวคิดแบบที่อุ๋ยบอกเนี่ยคือแนวคิดที่สนับสนุนการปลูกต้นไม้เพื่อออกผลหรือว่าแนวคิดการสร้างห่านทองคำอ่ะนะแบบตามเรื่องเล่าอ่ะทางของทางการเงินน่ะ
ม ครับ อ๋อ ครับ
คือรอให้ห่านมันไข่ก่อนแล้วเราค่อยกินไข่คุณจะไปสู่จุดที่แบบว่าสามารถจะทำงานได้เหมือนแปรงฟันน่ะเหมือนแบบมันอยู่ในเส้นน่ะซึ่งมันคือสิ่งที่ดีมากอ่ะมันอยู่ในเส้นเลือดอ่ะคุณจะทำไงก็ได้อ่ะทำอะไรออกมาก็เป็นเงินหมดอ่ะคือถ้ามองว่าอยากจะไปให้ถึงตรงนั้นคือโกอ่ะจะไปด้วยวิธีง่ายๆไม่ได้จะไปก๊อปปี้คนอื่นจะไปอย่างเงี้ยมันมันไม่มีหรอกมันมีตัวอย่างของศิลปากรที่พี่เรียนมหาลัยศิลปากร
ครับ ครับ
อาจารย์ถวัลย์ดัชนีมีเรื่องเล่าอยู่เรื่องนึงเขาบอกว่า อาจารย์เนี่ยไปประกวดวาดภาพที่ต่างประเทศ เป็นสีอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วสีน้ำมันหรืออะไรเนี่ย
ครับ
อาจารย์เขาก็วาดไว้ใส่เฟรม แล้วเขาก็เอาผ้าคลุมไว้ เขาต้องเอาผ้าคลุมไว้เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าพอมันมีคนเปิดผ้าขึ้นน่ะ แล้วนกมันบินมาจิกที่ภาพ เหมือนเขาวาดเป็นรูปผลไม้อ่ะ แล้วมันเหมือนจริงมากจนนกมันบินมาจิกอ่ะ วันเนี้ยคนส่วนหนึ่งเห็นว่าเขามาสะบัดแบบปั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 บเงี้ย แล้วได้เป็นภาพแบบโอ้โหราคาสี่ล้าน สะบัดสองสามที
อืม
แต่ไม่มีใครรู้ว่าแบบกว่าที่จะมาถึงตรงนี้ได้อะ เขาเก็บพื้นฐานมา มากกว่าคนอื่น ฝึกมา จนทุกแขนงอะไรอย่างเงี้ย พี่คิดว่าคนที่ผลิตงานไม่ว่าจะเป็นงานแนวไหนจะโหดไม่โหดจะน่ารักอะไรก็ตาม หลายๆคนที่ไปได้ดี เขาก็จะมีวิธีการเรียนรู้ในแบบที่อุ๋ยบอก เขาจะไม่ได้เรียนรู้แบบขอไปทีว่า เออก๊อปมาเลย เขาอาจจะก๊อปแต่เขาก็ก๊อปมาแล้วเขาก็มาปรับ มันมีอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของบริษัท มันมีอยู่ช่วงหนึ่งมีประเด็นว่าคนชอบตัดราคา เด็กใหม่มาตัดราคารุ่นใหญ่
อา อา
พี่บอกเลยปัญหาเนี้ยกระทบอยู่แค่เริ่มต้นแล้วก็กลุ่มระดับกลางเท่านั้น ในทุกอาชีพเนี่ยมันจะมีคนที่เหมือนเก่งที่สุดในสายนั้นน่ะ ซึ่งคนพวกนั้นไม่ไม่ได้กระทบนะลอยตัวเลย การที่คุณจะไปในสู่เส้นทางที่ถูกต้องแบบนั้นได้อะก็ต้องฝึกแบบยาก แต่เผอิญคนทุกคนเนี่ยมันมีความเก่งไม่เหมือนกัน
ครับ
บางคนเนี่ยไม่ถนัดที่จะฝึกให้เนียบที่สุด เหมือนพี่อย่างเงี้ย พี่ไม่ใช่งานเนียบ พี่ไม่ใช่งานสายโหดเทพอะไรเงี้ย ต้องไปหาคนอื่น พี่คือแบบ
ครับ
เหมือนเป็ดกลางๆ มีอย่างนี้ที่เราชอบ เรามีไอ้นี่ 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 เราก็ไปในเวของเรา ดังนั้นแปลว่า
ครับ
ไม่ใช่ว่าทุกคนต้องฝึกอย่างนี้แล้วมันจะมันจะเกิดทุกคน บางคนอาจจะจำเป็นจะต้องรู้นิดๆ แล้วไปทางนี้แล้วไปเลย ปล่อยเขาวิ่งไปเลยอะไรอย่างเงี้ย การที่คนเนี่ยเขาจะมาซื้อคอร์สเราได้เนี่ย เราต้องให้เขาให้เขารู้สึกว่าเราแม่งให้เขาจริงๆ อุ๋ยจะสอน After Effects คนเขารู้จักอยู่แล้ว After Effects อ่ะ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้ มันทำอย่างนี้ได้ แต่ที่เขามาดูเราอยู่ตอนเนี้ย เขาอยากรู้ว่าคุณมีอะไร
อืม
คุณมีอะไรอีก เอาออกมา เอาออกมาเพื่อเขาจะได้ดูว่า
ครับ
อ๋อ อันนี้มันเป็นแบบพิเศษใส่ไข่นะ หรือว่าอันนี้มันเป็น jumbo size เพื่อเป็นการแฟร์กับทางฝั่งคน
อืม
คนที่เขากำลังดูแล้วเขากำลังคิด เพราะว่าคนส่วนมากอ่ะไม่ใช่คนที่เก่ง เขาต้องการความมั่นใจจากแนวคิดบางอย่าง หรือการให้ข้อมูล ซึ่งตรงเนี้ยที่เราทำกันเนี่ย วันนี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้
ครับ ก็ขอฝากไว้แล้วกันครับ ถ้าเราอยากจะเรียนรู้เสริมทักษะในด้านต่างๆให้มันมากขึ้นเนี่ย มันก็ต้องไปดูไปฟังไปอ่านนะครับ ในสิ่งที่เราอยากจะเรียนรู้ให้มันเยอะๆ ดังนั้นนะครับ อย่าลืมครับ skill ห้าสิบเอ็ด ครับ
<laughs> มาแบบโพ่งๆ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยเขาตัดสินใจเองว่า จะมาติดตามดูมันดีไหมไอ้สองคนนี้นะ